ผมพาลูกชายมาส่งที่โรงเรียนนะครับ เพราะว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเขาเรียกเรียกคุย นะครับ ก็น่าจะมีเรื่องเหตุทะเลาะวิวาทกันนะครับ เราก็เลยต้องมาเป็นผู้ปกครองให้นะครับอ่าประมาณนี้ นะครับวัยรุ่นใจร้อนเนี่ยพอมีกล้ามแล้วก็เอ่อร่างกายต้องการปะทะนะครับสิบสามขวบเอง
นั่งติดครูด้วย
ทำไมได้ของมาเยอะจังเลย
หนังสือกับเสื้อผ้า
อ้าวไม่ได้ครูไม่ได้เรียกมาเพราะว่าเหตุทะเลาะวิวาทเหรอ
<laughs> จะบ้าเหรอ
อ้าวพี่คิดว่าพี่มาเป็นผู้ปกครองปลอมให้ไง
โอ้ย นี่ผู้ปกครองใหม่เนี่ย
ไปก็คิดว่าจะมาให้พี่ปลอมลายเซ็นอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวแม่รู้
ไม่เคยเห็นห้องเลยพี่ ห้องมาใหม่ห้องปกครอง
คิดว่าชวนมาเป็นแบบเออผู้ปกครองปลอมอะไรเงี้ยเหตุต่อยตีไม่ใช่
ไม่ใช่
มาเอาของ
เออ
ไอเราก็เข้าใจผิดไปโอ้ sorry sorry
แย่กว่าโค้ชอะ
เมียวเมียว เมียวเมียว ว่าไงลูก ว่าไงลูก ความรู้สึกในการมีลูกมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับมันต้องมีความรับผิดชอบนะซึ่งเราไม่เคยต้องแบบไปส่งใครอะไรยังไงหรือกินข้าวจะต้องรอใครอะไรเงี้ยนี่คือเป็นการ เป็นผู้ปกครองปลอมๆครั้งแรกของผมเลย นะครับก็สนุกดีเหมือนกันนะ นะครับน่ารักดีนะเวลาเห็นเด็กๆเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยมันผ่านวัยเรามานานแล้วเหมือนกันนะกี่ปีแล้วเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันครับ